ลงงานหว่านข้าวครับพี่น้องเฮามื้อนี้ช่วงเช้าหว่านเนี่ยครับการหว่านก็บ่ได้ยากได้ซ่าหยังครับกำได้ก็ปิดปิดปิดนะครับ ปิดปิดปิดนะครับสุดยอดครับหว่านแล้วก็ไถกลบพร้อมครับแดดกำลังเริ่มร้อนพอดีครับพี่น้องเฮาแดดเริ่มร้อนก็พักน้ำครับพักน้ำเซาน้ำเฮ็ดหลายบ่ได้ครับเมื่อยพอหว่านแล้วเราก็ย้ายไปเรื่อยๆครับแบกกระสอบเข้าไปนำย้ายไปนำครับหว่านให้ได้ก็แล้วแล้วก็ย้ายของไปนำดินก็โขลกขลกครับเดินยากเดินยากแหน่จักหน่อยครับผมนี่ครับเมล็ดเมล็ดข้าวที่เราหว่านครับเมล็ดข้าวเจ้าครับเป็นเมล็ดข้าวเจ้าที่เราหว่านเม็ดสวยงามครับเม็ดสวยงามมากๆพอหว่านเมล็ดข้าวลงถูกพื้นดินแล้วมันก็จะย้ายกันเรียงกันอยู่ห่างๆแหน่จักหน่อยครับจากนั้นจากนั้นเราก็ไถกลบเลยครับไถกลบเรียบร้อยจนแล้วพู้นล่ะครับไถกลบไปเรื่อยๆครับพี่น้องไถไปค่อยย่างไปครับอาจจะเมื่อยแหน่จักหน่อยครับเราเมื่อยแหน่จักหน่อยค่อยเฮ็ดไปครับเมื่อยก็เซาคนครับรถไถมันบ่คือกันครับร่างกายคนกับรถไถต่างกันเราสิไปแข่งกับรถไถก็บ่ได้คือว่าล่ะครับอายุเยอะควรพักผ่อนไม่ใช่วัยทำงานแม่นความเขาล่ะครับผมเป็นวัยพักผ่อนวัยดูแลสุขภาพ <laughs> พื้นดินพื้นนามีบักหอยเสร็จแล้วก็ย้ายต่อครับย้ายไปเรื่อยๆครับพร้อมครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยขอบคุณครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผม